ในปัจจุบันยังมีเพศที่หลากหลายอย่าง LGBTQ และไม่ควรถูกกีดกันเพียงเพราะเป็นเพศเดียวกันหลายคนที่ไม่เข้าใจถึงความสำคัญของสมรสเท่าเทียม
มี
แต่มันก็ยังไม่สามารถควบคุมสิทธิ์ต่างๆ
และยัง
ได้เท่าที่ควรเพื่อให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของสมรสเท่าเทียม
รวม การสัมภาษณ์คนในละแวกมหาวิทยาลัยศิลปากรโพสต์ให้เห็นถึงปัญหาและความรู้เกี่ยวกับสมรสเท่าเทียมทางสื่อออนไลน์
และ กับ สม คือคุณคิดว่า พรบ.สมรสเท่าเทียมมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหน โดยกลุ่มเป้าหมายของโครงงานนี้คือ
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากกลุ่ม over the Rainbow หรือลากผ่านทางเส้นสายรุ้ง กลุ่มนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นหนึ่งในกระบอกเสียงที่จะช่วยให้คนในสังคมเข้าใจถึงความหมายและความสำคัญของสมรสเท่าเทียม และเป็นที่ยอมรับของคนในสังคมและรัฐบาลไทยในปัจจุบันค่ะ
เนื่องจากในปัจจุบันประเทศไทยมีสังคมที่เปิดกว้างมากขึ้น รวมถึงเรื่องความรักที่ไม่ถูกตีกรอบอยู่แค่เพศหญิงและเพศชายอีกต่อไป ยังมีเพศที่หลากหลายอย่าง LGBTQ รวมอยู่ในสังคมไทยและสังคมทั่วโลก พวกเขาเหล่านี้ควรจะได้รับความเท่าเทียมทางด้านต่างๆในสังคม โดยเฉพาะเรื่องการสมรสที่เป็นสิทธิขั้นพื้นฐาน และไม่ควรถูกกีดกันเพียงเพราะเป็นเพศเดียวกัน ถึงแม้จะมีพรบ.คู่ชีวิตอยู่แล้ว แต่มันก็ยังไม่สามารถควบคุมสิทธิ์ต่างๆ ได้เท่าที่ควร รวมทั้งยังมีหลายคนที่ไม่เข้าใจถึงความสำคัญของสมรสเท่าเทียม และยังไม่รับรู้ถึงความหมายของมันอยู่อีก โดยกลุ่มเป้าหมายของโครงงานนี้คือ บุคคลทั่วไปและกลุ่มเพศทางเลือก พวกเราได้ใช้สื่อโซเชียลออนไลน์ในการเผยแพร่ถึงประเด็นต่างๆ ที่เกี่ยวกับความเท่าเทียมทางเพศที่เกิดขึ้นในปัจจุบัน เพื่อให้ประชาชนตระหนักถึงความสำคัญของสมรสเท่าเทียม รวมไปถึงให้ความรู้เกี่ยวกับสมรสเท่าเทียม โดยเราจะเผยแพร่ผ่านอินสตาแกรมและทวิตเตอร์ ซึ่งเป็นสังคมสื่อออนไลน์ขนาดใหญ่ ผู้คนสามารถเข้าถึงได้ โดยโครงงานนี้ได้เริ่มจัดขึ้นเมื่อวันที่ 29 สิงหา พุทธศักราช 2565 และได้ดำเนินการจนสำเร็จโครงการเมื่อวันที่ 17 ตุลา พุทธศักราช 2565 สำหรับขั้นตอนการทำงาน ทางทีมงานของเราได้จัดเตรียมคำถามสำหรับการสัมภาษณ์ และมีการจัดทำแบบสำรวจผ่าน Google Form เพื่อสำรวจความคิดเห็นของบุคคลทั่วไป จากนั้นจึงดำเนินการสัมภาษณ์คนในละแวกมหาวิทยาลัยศิลปากร รวบรวมข้อมูลซึ่งรวมไปถึงประเด็นข่าวต่างๆ เกี่ยวกับสมรสเท่าเทียม และโพสต์ให้เห็นถึงปัญหาและความรู้เกี่ยวกับสมรสเท่าเทียมทางสื่อออนไลน์ ดำเนินการสอบถามความคิดเห็นเกี่ยวกับสมรสเท่าเทียมโดยการตั้งบูธแบบสำรวจความคิดเห็น บริเวณอินดี้เพลกราวด์ จากผลสำรวจช่วงอายุที่เข้ามากรอกแบบสอบถาม จะเห็นได้ว่าส่วนใหญ่จะเป็นคนที่อยู่ในช่วงอายุ 18-25 ปี รองลงมาคือต่ำกว่า 18 และ 25-30 ปี และนี่คือสถิติจากคำถามในแบบสอบถามทาง Google Form โดยเริ่มจากคำถามแรกที่ว่าคุณเห็นด้วยกับการมีพรบสมรสเท่าเทียมมากน้อยแค่ไหน ต่อด้วยคุณเห็นด้วยมากน้อยแค่ไหนหากสมาชิกในครอบครัวเป็น LGBTQ และข้อ 3 คือคุณคิดว่าพรบสมรสเท่าเทียมมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหน โดยทั้ง 3 ข้อนี้มีคนตอบทั้งหมด 211 คน และต่อมาคำถามข้อที่ 4 เริ่มด้วยคำถามที่ว่าหากมีพรบสมรสเท่าเทียม แล้วคุณคิดว่าพรบคู่ชีวิตยังมีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหน และข้อที่ 5 คือหากคู่รัก LGBTQ รับบุตรมาเลี้ยง คุณคิดว่าเหมาะสมมากน้อยแค่ไหน ส่วนข้อสุดท้าย จบด้วยคำถามที่เห็นด้วยมากน้อยแค่ไหนที่บุคคลเพศใดก็สามารถจดทะเบียนสมรสได้ โดย 3 ข้อท้ายนี้จะมีคนตอบทั้งหมด 212 คนค่ะ และตั้งแต่เริ่มดำเนินโครงงานมาจนถึงทุกวันนี้ ทำให้ได้ผลประเมินโครงงานออกมาดังนี้ โดยมีจุดเด่นคือทำให้ได้ทราบถึงความคิดเห็นและทัศนคติของบุคคลในหลากหลายช่วงวัยและเพศ จากหลากหลายแหล่งที่มาของข้อมูล โดยใช้สื่อออนไลน์ขนาดใหญ่ และขอขอบคุณทุกท่านที่ช่วยชี้แนะในจุดที่พวกเราบกพร่องกันด้วยนะคะ ถ้าโอกาสหน้าพวกเราจะปรับปรุงให้ดีมากขึ้นค่ะ ผลสรุปการดำเนินโครงงานในทั้งเชิงทฤษฎีและเชิงคุณภาพ สรุปผลออกมาได้ดังนี้ค่ะ ในเชิงปริมาณของคำถาม 3 ข้อแรก ทั้งหมด 211 คน ได้ผลออกมาเป็นเห็นด้วย 92.58% ปานกลาง 5.53% และไม่เห็นด้วย 1.9% ค่ะ ส่วนคำถาม 3 ข้อหลังทั้งหมด 212 คน ได้ผลออกมาเป็นเห็นด้วย 83.14% ปานกลาง 13.06% และไม่เห็นด้วย 3.8% สุดท้าย คือจากการเดินสำรวจสอบถามคนภายในมหาวิทยาลัยศิลปากร วิทยาเขตสนามจันทร์ ด้วยคำถามที่ว่า คุณคิดว่าควรมีสมรสเท่าเทียมในเมืองไทยหรือไม่ ได้ผลออกมาเป็นสมควร 97.28% และไม่สมควร 2.72% ซึ่งจะเห็นได้ว่าผู้คนส่วนใหญ่เห็นด้วย และมีคนส่วนน้อยที่แสดงความคิดเห็นตรงข้ามค่ะ สุดท้ายคือผลลัพธ์ที่คณะผู้จัดทำได้รับ คือทางผู้จัดได้ทราบถึงความคิดเห็นจากหลากหลายบุคคล ทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย ได้ทราบและเปิดมุมมองใหม่ๆต่อปัญหาที่เกิดขึ้น อีกทั้งยังได้รับทัศนคติใหม่ๆ จากผู้คนที่ได้ทำการสำรวจ ส่วนปัญหาที่เจอ คือสภาพแวดล้อมไม่เอื้ออำนวยต่อการดำเนินโครงงาน และสมาชิกบางคนไม่ค่อยให้ความร่วมมือ การแก้ไขปัญหาคือ ยืดหยุ่นแผนงานโดยปรับเปลี่ยนวันเวลาดำเนินการ และข้อเสนอแนะที่ได้จากการทำโครงงาน คือได้ทราบถึงปัญหาที่ควรแก้ไข ปรับปรุง และข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นระหว่างการทำงาน
พวกเรากลุ่ม Over the Rainbow ขอขอบคุณทุกๆท่านที่ร่วมแสดงความคิดเห็นในเรื่องของสมรสเท่าเทียมด้วยนะคะ และขอขอบคุณที่ช่วยชี้แนะในจุดต่างๆที่เราขาดตกบกพร่องไป เราจะนำคำชี้แนะนี้ไปพัฒนาให้ดีขึ้นมากกว่าเดิมค่ะ และสุดท้ายนี้ ขอขอบคุณอาจารย์ทางมหาวิทยาลัยศิลปากร ที่ทำให้พวกเราได้มีโอกาสทำโปรเจกต์นี้จนจบด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ